ครับ วันนี้น้องโทริจากช่องน้องโทริพานั่งรถไฟจะมาวันนี้โทริจะมาเปิดซอง ซองที่ออกใหม่ล่าสุดแล้วอืมหัวค่ะ
ชื่อซองอะไรคะ
ไปดู
พระสุธามหายุทธนั่นน่ะเอาใหม่นะ พสุธามหายุทธ
พระสุธามหายุทธ
อ่า
เฮ้ยพี่ทัวร์ไม่มาด้วย
ไหนก็จู
อีก
เอามามาเปิดให้เอานะชึบชึบหนึ่ง
ใจ ขอเปิดก่อนนะ มันต้องได้ดีแน่เลย
กระเด็นเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟอย ลุงนี่แหละ ฟอยหรือลุง บูมาอุตสาไฮนะฮานะอูเนสโกตะดื้อเอวูลาโด
อุ้ยฟอยวงกลมเหรอ
เอวูลาโดก็โอเคนะ
โอเค
ก็ตีแรงนะที่พูด
อ่า อีกซองนึงค่ะ
แค่เอาไปเลย อูลินบู ไซฮอน ไป วีครีนตะดึง
อุ้ย CSR
แล้วเลดกับนัทนิต
ไหน
อ๋อ CHR โอเค
วันนี้โทริสได้เซตอาหนึ่งใบ เกลือมากเลยครับ เกลือที่สุดฮะบ๊ายบาย